ออกรถงวดละ 3,000 ก็เป็นไปได้ค่ะ ที่สำคัญได้ปีใหม่ด้วยนะ ไมล์น้อยสุดๆเลย ต้องคันนี้เลยค่ะ Mitsubishi Mirage อีกแล้วนะครับ มันจะดีไหมคะ ถ้าเกิดว่าได้รถปีใหม่ไปครองเนี่ย อย่างเช่นปี 2018 วิ่งน้อยไมล์น้อยที่สำคัญเลยนะ งวดวันนี้เนี่ยแค่ 3,000 แต่วันนี้ขีดเส้นใต้นะ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งเกียร์ธรรมดาเนี่ยมาเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็เป็นเกียร์ธรรมดาอย่างที่บอกไป สีขาวสวยมากๆ เดิมทั้งลำเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใด ๆ ก็ตาม คันนี้จะเป็นรถแฮชแบ็ก5ประตู ข้างหลังจะมีช่องเก็บของให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ช่องเก็บของใช้ได้เลย เครื่องเดิม ไมล์เดิม เอาง่ายๆว่า perfect เลยล่ะค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อ ก็ไม่คิดว่าจะวิ่งน้อยขนาดนี้ คันนี้ 40,000 กิโลเองนะ โอ้โห แล้วภายในนะ สมมงค่ะ ปี 2018 ได้หน้าจอทัชสกรีน ซึ่งเป็นหน้าจอเดิมแท้จากโรงงานนะคะ มาแบบนี้เลย เฮ้ย มันดีนะตรงนี้นะคะ แสนกว่าบาทอะได้รถขนาดเนี้ย พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ฟังก์ชันซ้ายมือตรงนี้ยั่วๆเลยนะคะ แล้วเกียร์นะ ย้ำจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยก็ถนัดขับเกียร์ธรรมดามากกว่า คือมันขับมันกว่าใช่ไหมขับสนุกกว่าอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะยังไงลองเข้ามาคุยกันดูค่ะ เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะทำความสะอาดง่ายมากๆ ซึ่งในส่วนของข้างหลังถ้าใครที่ต้องการการเก็บของเพิ่มมากขึ้นไปอีก สามารถพับเบาะได้ด้วยนะคะ ก็เน้นในเรื่องของการประหยัดน้ำมันมากๆ คันนี้กระทัดรัดประหยัดน้ำมันไปมาในเมืองสะดวก แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ คือหาที่จอดง่ายมากๆเลย ด้วยเครื่องเนี่ยก็จะเป็นเครื่องเดิมแบบนี้เลยนะคะ ฉนวนกันความร้อนเห็นใช่ไหม คือบอกเลยว่าเขาแบบใหม่จริงๆอ่ะ ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงแล้ว เรื่อง1,200ดูตรงหัวน็อตก็ได้ค่ะ ทุกจุดไม่เคยขัน แม้แต่จุดเดียวเลย ใครอยากได้รถประหยัดน้ำมัน แล้วก็ไซส์กระทัดรัดเนี่ยคันนี้เลยค่ะ เอาเป็นว่าถ้าถูกใจทักหาศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้มีเพียงแค่ขายรถ แต่ว่ารับประกันหลังการขายให้ด้วย และที่สำคัญคือมี service ดีๆให้เพียงไม่ว่าจะเป็นเลือกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมง หรือว่ารับประกันอะไหล่ 180 จุดนานสูงสุด 2 ปีหรือ 20,000 กิโล คุณอาจจะอยากทราบในเรื่องของงบประมาณแล้วใช่ไหมล่ะคะ คันนี้อยู่ที่ 179,000 รถปี 2018 ไมล์เดิมแท้ รถวิ่งแค่ 40,000 กิโล ใครกำลังตามหารถที่จอดง่ายๆ ประหยัดน้ำมัน และเป็นเกียร์ธรรมดาคันนี้อยู่เลย